สวัสดีชาว Dutch Charit ทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์นะฮะ ที่ตอนนี้เราอยู่กันที่ Gardens by the Bay นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Flower Dome ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวที่ Flower Dome กับฝั่ง Cloud Forest นะฮะ ที่ Flower Dome เนี่ยเขาจะมีการตกแต่งเป็นแบบ Switzerland Christmas ส่วนฝั่ง Cloud Forest เนี่ยก็จะมีเป็นธีม Jurassic Park นะฮะ มีแบบว่าไดโนเสาร์แบบว่าตัว T-Rex แบบกินพืชกินเนื้อคือแบบว่าตัวใหญ่มาก ทุกคนงงมากอลังการนักท่องเที่ยวงงตาแตกสุดๆทำเหมือนทำถึงนะฮะ ก็ค่าเข้าจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าแบบว่าเออโอเค มันทำสวยจริงต้องยอมรับ ถ้าพาลูกๆหลานพาเด็กๆมานะคือแบบว่าคิดถึงหลานเลย ถ้าหลานมาคือแบบดีใจมาก อันนี้เป็นตัวกินพืชเนาะแบบเอ๊ะคอยาวๆคุณๆอ่ะตรงนี้เดินผ่านไปอีกนิดนึงก็จะเป็นวิวนะฮะสิงคโปร์คือแบบมันทำสวยอะทุกคนมันแบบว่าเป็น man-made ก็จริงแต่ว่าเขาทำทุกอย่างแบบ organize ทำดีมาก อันนี้ค่อยๆ pan ขึ้นไปเห็นไหมแบบเฮ้ยวิวนี้เราชอบสุดๆ อันนี้เป็นวิวโปรดที่สุดของสิงคโปร์เลยนะ เวลามองจาก Flower Dome ไปตรงเนี้ยแล้วก็จะเห็นเป็น Garden by the Bay เขียวชอุ่มไปทั้งเกาะเลยทุกคน แต่เหมือนว่าที่ไทยก็มีป้าตรงเอเชียทีคที่เป็นแบบว่า Jurassic Park theme แต่ตรงนั้นยังไม่เคยไปนะ หวังว่าที่มีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ เอาล่ะทริปสิงคโปร์ก็ใกล้จบลงแล้วนะฮะ ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์คอมเมนต์ได้นะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Dutch Charit ไว้ด้วย แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยจะกลับไปเดิน Dutch Charit เดินสับกันที่เนเธอร์แลนด์แล้วทุกคน เอาเป็นว่าอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะ บ๊ายบาย